นี่ ครบรอบ1 ปี Call of Duty Mobile มาแล้วจ้า เพื่ออะไรวะ เขารู้กันทั่วทั่วเมืองแล้วชิบหาย กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับครบรอบ1 ปี Call of Duty Mobile นะฮะ อยู่กับผมอบอุ่นนะฮะ ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะฮะที่ผมนั้นหายไปนานไปกว่าที่กว่าอีกแล้วนะผมก็เหมือนเดิมฮะไปไต่ rank มานะฮะ จนตอนนี้ rank ของผมก็อยู่ที่นี่ครับผม Legendary นะฮะ ทั้งโหมด multiplayer แล้วก็โหมด Battle Royale เลยนะฮะ ไม่รู้เป็นไรนะผม เวลาแบบ re-rank ทีไรชอบไต่ rank ตลอดนะฮะ แล้วก็ค่อยมาอัดคลิปทีหลังนะผม ไม่รู้เป็นอย่างนี้แบบทุกซีซั่นเลยนะฮะ และแน่นอนนะฮะ ผมจะมาไต่ rank กันอีกแล้วนะครับผม แต่ปืนที่ผมจะใช้นั้นเป็นปืนไหนในซีซั่นนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็คือปืน Fennec นั่นเอง ปืนนี้นะครับผมจะเป็นปืนอยู่ในหมวดหมู่ของประเภท SMG หรือ Submachine Gun นะฮะสำหรับปืนนี้นะฮะเอาไว้ยิงระยะใกล้ๆเลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครแบบเติมแบบ Premium Pass นะครับผมเลเวลของปืนจะอยู่ที่เลเวล 50 นะฮะ สำหรับคนที่เติมนะครับผม แน่นอนว่าก็ได้จะได้พวกตัวละครใหม่ปืนใหม่ต่างๆ มากมายเลยนะฮะ แต่คนที่แบบไม่ได้สายเติมนะฮะหรือว่าเป็นสายฟรีนะครับผม ก็จะอยู่ในเลเวลที่ 21 นะผมเป็น skin แบบ ตัวดั้งเดิมของมันเลยนะฮะนี่ครับผมเป็นปืนแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครใหม่กับพวก skin ปืนใหม่ต่างๆนานานะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะ น่าจะได้กันทั้งหมดแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะผมสำหรับคนที่เติมนะฮะก็ใครที่แบบสายขยันนะครับผมก็เติมฝั่งซ้ายได้เลยนะฮะราคาจะอยู่ที่ 444p นะครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม เติมในฝั่งขวาได้เลยจะอยู่ที่ 964p นะครับผม แถมคนที่แบบอยากจะเติม 964p นะฮะก็จะได้ของ อย่างเช่นไม้เบสบอลอวตารกรอบรูปแล้วก็ตัว charming ตรงนี้เป็นของแถมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เติม 964p นะฮะ ก็เรามาดู stat ของปืนกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับผม stat ของปืนอยู่ตรงนี้นะฮะ damage 38 แม่นยำ22 ระยะยิง 40 อัตราลั่นกระสุน 111 ว้าว ถือว่าเป็น SMG ที่ลั่นเร็วที่สุดก็ว่าได้เลยนะฮะ ความคล่องตัวอยู่ที่ 88 โห เป็นปืนแบบว่าปืนเบาด้วยนะฮะ แต่ก็มีข้อเสียก็คือการควบคุมนะฮะ จะอยู่ที่ 14 นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าใครที่อยากแต่งปืนเดียวกับเหมือนแบบกับผมนะฮะ ก็แต่งได้ตามนี้เลยนะครับผม ก็มาดูความสมบูรณ์อย่างแรกเลยนะฮะ ผมจะใส่เป็นเจ้าตัวปากกระบอกปืน OWC Light Compressor นะครับผม เพื่อตอนยิงจะได้ไม่ส่ายไปส่ายมานะครับผม ของแต่งปืนอันที่2นะครับผมจะใส่เป็นจำพวก perk นะครับผมซึ่ง perk ที่ผมจะใส่ก็คือ Sleight of Hand นะครับผม เพราะว่าจะได้รีกระสุนไวขึ้นนะครับเพราะว่าผมเล่นในแบบระยะใกล้หรือ attacker นั่นเองนะครับผม การรีกระสุนไวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ของแต่งปืนชิ้นที่3นะฮะผมจะใช้เป็นเจ้าตัวใต้ลำกล้องนะผมเป็น Ranger Foregrip นะฮะเพื่อควบคุมแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ความแม่นยำเพื่อเล็งยิงนะผมจะได้แบบว่าแม่นยำขึ้นควบคุมง่ายขึ้นอะไรนองนี้นะครับผมอย่างที่4นะฮะเป็นตัว magazine นะครับผมถามว่าทำไมจะเป็นตัว magazine นะฮะเพราะว่าปืนนี้นะผมถ้าไม่ได้ใส่ magazine จะอยู่ที่ประมาณ 25 นัดนะครับผมผมก็เลยต้องใส่เป็นเจ้าตัว Extended Mag นะผมเพื่อเพิ่มกระสุน ให้มากขึ้นนิดนึงนะครับผม ของแต่งปืนชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะใส่เป็นตัว grip หลังนะฮะเป็นRubberized Grip Tape นะครับผมเพื่อจะได้แบบว่าควบคุมแนวตั้งได้ดีนะผมจะได้ไม่ดีดเป็นขี้จนเกินไปนะผม ก็ใครที่อยากจะควบคุมให้มันนิ่งนะผมก็แต่งตามผมดังนี้ได้เลยนะครับผม ก็เรามาเล่นกันใน rank multiplayer กันเลยนะผมสำหรับปืน Fennec นี้นะฮะก็มาดูซิว่าเราจะมาแจกหรือจะมาแบกกันนะครับผมก็เชิญรับชมได้เลยนะครับผม ให้ฉันรออีกนานไหม ต้องรออีกนานไหม แม่ผมว่านะฮะ เราไปเล่นในโหมดธรรมดาดีกว่านะฮะ ดูดิสิฮะ3 นาทีกว่าละ ยังจับหาห้องไม่ได้สักทีก็แน่นอนนะเราออกแล้วนะผมกะว่าจะมาเล่น rank แหละ แต่หาห้องไม่ได้สักทีนะฮะนี่หาไป3 รอบแล้วนะผมหาห้องยังไม่เจอเลยนะครับผม ผมคิดว่าผมจะมาเล่นในโหมดธรรมดาก่อนสักครั้งแล้วกันนะครับผม ก็ในโหมดธรรมดานี้นะฮะ เนื่องด้วยว่า ธีมของเราก็จะใกล้เป็นธีมฮาโลวีนแล้วนะฮะซึ่งก็มีโหมดไหนให้เราได้เล่นกันนะครับผมมีอยู่2โหมดเลยซึ่งก็คือโหมด Pumpkin Confirm นะฮะกับ Halloween Standoff นะครับผม ซึ่ง2โหมดนี้นะฮะเราจะมาอธิบายคร่าวๆด้วยกันนะครับผมโหมด Pumpkin Confirm นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่อารมณ์คล้ายๆ Kill Confirm นะฮะแต่เล่นในแนวแบบ10ปะทะ10นะครับผมหรือก็คือเล่นได้20 คนเลยนะครับผม แน่นอนว่าเราจะยังไม่เล่นโหมดนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งเราจะมาชื่นชมแผนที่ Stand Off ในธีมฮาโลวีนอีกครั้งหนึ่งกันนะครับผม มาดูกันซิว่าเราจะใช้ลูกรักตัวใหม่ของเราไปบู๊ในแผนที่ Stand Off ในธีมฮาโลวีนได้กี่คนก็เชิญรับชมกันเลย เอา ดันมากลางเกมสุดได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสำรวจดูเอ้ย อย่าเพิ่งซีอย่ามากวนซีนี่นะผมโอ้โหมาในธีมกลางคืนอีกแล้วนะฮะสำหรับ Stand Off ของเรานะฮะนี่ครับผม Jack O'Lantern นะฮะว้าวซึ่งแน่นอนว่าเหมือนเดิมเปี๊ยบ ธีมเหมือนเดิมมากโอ้โหโคตรชอบอ่ะชอบธีมนี้มากเลยนะฮะสำหรับธีมฮาโลวีนนะครับผม สวยงามมากจริงๆ
แล้วก็ปืนผมเนี่ยฮะโอ้โหลั่นเร็วจะจี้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  อย่ามาฟันตูอย่ามาฟันตูอย่ามาห้าวอีกสอง
โอ้โหสองตัว ดัดมันคิวได้อย่างสบายแล้วทีนี้ เสียดาย double kill ไม่ได้แฮะ
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้นะครับผม
มันอยู่ไหนโอ้เจอแล้วนะผมไอ้โอ้ เมื่อกี้ใครยิงเมื่อกี้ใครยิงเมื่อกี้ใครยิงนี่แน่ตายไปอีกหนึ่ง โอ้โห มาไม่สู้ไม่เสียงนะเราอะ
ต้องบอกเลยว่าปืนนี้มันลั่นเร็วมากเลยฮะ เนี่ยแค่เนี้ยก็ตายได้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเราแต่งของแต่งปืนดีๆด้วยนี่บอกเลยว่า OP จัดจัดนะฮะ บอกเลยว่าเอาไปหวดกับลูกซองได้เลยนะครับผมสำหรับปืน Fennec ของเรานะฮะ ใช่
โชโง่ไปหนึ่งดอก
โอ้อยู่ข้างหน้าผมเลย อย่างนี้ต้องตามไปตรุยซะแล้ว นี่แน่ตายซะ
ไม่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 เออนั่นแหละอุ้ยเกือบตายมีอีกตัวเหรอ มีอีกตัวเหรอจ๊ะมีอีกตัวเหรอจ๊ะ
รู้สึกว่าจะมี
อย่าห้ามพี่น้อง
Double kill.
อยู่วีต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกิดฝั่งนู้นหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหามันอยู่ดีนะฮะ
ฮันแน่มาตายซะ
เอ้ยอะไรอะไร ไม่ทันมันจริงๆว่ะสำหรับไอตัว Over Skill Heap นี้นะฮะ
Hello there.
อย่ามาฟันพี่อย่ามาฟันพี่ ใช่
เอาอ้าวไม่อยู่อ้าวเสียงอยู่ข้างบนอ่ะ
เอาอยู่นี่เหรอ
โอ้โหช็อกซีมาแล้วแฮะ มันต้องดักไว้ก่อน
อย่ามาฟันพี่ไอ้เจ้าไม่เห็นอีกตัว เฮ้ยตายเก่งเหลือเกินเราเนี่ยแม่ดีที่ไม่แจกให้ชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห ไม่ทันมันว่ะเฮ้ยตานี้แม่เสียดายจริงๆนะฮะ
ฮั่นแน่เมื่อกี้มาตุยหลังเราใช่ไหมไอตัวนี้ นี่แน่แก้แค้นได้สำเร็จ เดี๋ยวขอไปตั้งหลักแป๊บดึงนะฮะ โอ้ยได้ยินเสียงฟันได้ยินเสียงคนฟันได้ยินเสียงคนฟัน เนี่ยอยู่ไหน อ้าวตายแล้วเหรอปะโถเอ้ยอู้หน้าผมมีหน้าผมมีอีกตัว
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ขอตัวสุดท้ายนะเพื่อน ขอตัวสุดท้าย ขอตัวสุดไอ้ใจ ปะโถเอ้ย final kill cam ไม่ได้แฮะ ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็ชนะไปได้นะฮะ แต่ว่าเรายังแบบว่ารู้สึกว่ายังบูไม่มากพอนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไปกันดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มาเชิญรับชมเกมต่อไปได้เลยนะครับผม
แล้วเกมที่2มาแล้วนะฮะในแผนที่ Stand Up เหมือนเดิมนะฮะแต่โหมดนี้เป็นโหมดชื่อว่า Crank นะครับผม ก็จะเป็นโหมดใหม่ล่าสัตว์ใน เกมนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่แบบว่า ก็ถ้าเราได้คิวใครคนใดคนหนึ่งนะฮะก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งทันทีนะผม แล้วเราต้องคิวในเวลาที่กำหนดด้วยถ้าเวลา มันหมดเมื่อไหร่คือเราระเบิดฆ่าตัวตายเมื่อนั้นนะฮะ อย่างนี้นะผม ซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมดคุ้มคลั่งนะฮะ จะได้คะแนนเพิ่มนะผมถ้าเราสังหารได้นะฮะ โอ้ยยิงว่าว
มีตัวจุนมึงอีสไนจุนเหรอ
แม่นใช่ไหมเราอ่ะแม่นใช่ไหม ของมานี่โอ้ย ยายหนูยายหนู นี่ครับผมเห็นข้างบนนี้ไหมฮะอันนี้นะคือเวลาที่เรา ต้องสังหารนะผมถ้าสังหารไม่ทันคือตายนะฮะ
ลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
เก่งแต่ลูกซองนะมึงอ่ะ
อุ้ยหมาไม่ซุ้มไม่เสียง
นี่แหละ เปิด UAV ช็อปอาซีมา ศัตรูของฉันมันอยู่ไหน ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรยิงมั่วซีไม่ดีนะไอ้หนู สุดยอด ได้หลายคิวนะฮะตานี้มันอยู่ไหนเนี่ย สวยเพื่อนว้าว ไปแล้ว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 อยู่ อย่ามากูมากูมากู ชิบหายละมากันหมดละ เอ้ยไม่ทัน โอ้เสียดายเรายิงไม่ทันเขานะฮะเลยฆ่าตัวตายไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เพื่อนเราใช้ Stealth Chopper ด้วยนะครับผม ตอนนี้นะฮะแต้มของเราก็นำเป็นละลิ้วละลิ้วอู้มีเสียงปืนมาจากไหน มีเสียงปืนจากไหนเราต้องยิงให้ได้เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยอีกหนึ่ง อุราฮ่าอิ่มหนำสำราญ
วายตายแล้วเราต้องหาคนได้เจอแล้วอันนี้ไง วู้เกือบฆ่าตัวตายแล้วแฮะ เอา จบเกมซะได้ ว่า รู้สึกว่ายังบู๊ยังไม่มากพอเท่าไหร่นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปบู๊ในแรงกันอีกคลิปหน้าอีกทีแล้วกันนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะแน่นอนใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ